กองส่งเสริมการพาณิชยนาวีหรือกพว.ได้ดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม กพว.ขอสรุปผลการดำเนินกิจกรรมสรุปได้ดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ด้านสุจริต ร่วมเปลี่ยนจากของขวัญเป็นคำอวยพร No Gift Policy จากการปฏิบัติหน้าที่ ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 100 ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่กพว.ทราบ เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรม 2. เจ้าหน้าที่กพว.รับทราบ ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ คือไม่มีข้อร้องเรียนต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กพว.คิดเป็นร้อยละ 100 เชิงคุณภาพ บุคลากรภายในหน่วยงานมีวัฒนธรรมและค่านิยมในการปฏิบัติงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข 1. บุคคลภายนอกไม่ทราบถึงนโยบายการเปลี่ยนจากของขวัญเป็นคำอวยพรอย่างทั่วถึง แนวทางแก้ไขคือ แจ้งให้บุคลากรในหน่วยงานและบุคคลภายนอกทราบ กิจกรรมที่ 2 ด้านพอเพียง เน้นการเก็บและส่งไฟล์ และลดการใช้กระดาษ ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 85 ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่กพว.ทราบเกี่ยวกับวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรม 2. เจ้าหน้าที่กพว.รับทราบ ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ เจ้าหน้าที่กพว.เข้าร่วมกิจกรรมร่วมใจสร้างนิสัย ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เน้นการส่งเอกสารเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ คิดเป็นร้อยละ 85 เชิงคุณภาพ เจ้าหน้าที่กพว.ตระหนักถึงความสำคัญในการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข 1. การตรวจสอบบุคลากรในหน่วยงานว่ามีความพร้อมเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวหรือไม่ แนวทางแก้ไขคือ ผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานตรวจสอบอย่างเคร่งครัด ให้บุคลากรให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรม กิจกรรมที่ 3 ด้านจิตอาสา บริจาคสิ่งของให้ผู้มีโอกาสน้อยหรือผู้ยากไร้ ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 85 ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่กพว.ทราบ เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรม 2. เจ้าหน้าที่กพว.รับทราบ ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ เจ้าหน้าที่กพว.อย่างน้อยร้อยละ 80 ของบุคลากรทั้งหมด ดำเนินกิจกรรมส่งของขวัญให้ผู้มีโอกาสน้อยหรือผู้ยากไร้ ที่มูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือสังคม เชิงคุณภาพ เจ้าหน้าที่กพว.มีจิตสาธารณะ ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข 1. การตรวจสอบบุคลากรภายในหน่วยงานว่ามีสิ่งของต่างๆให้ผู้มีโอกาสน้อยหรือผู้ยากไร้หรือไม่ แนวทางแก้ไขคือ ผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานตรวจสอบอย่างเคร่งครัด ให้บุคลากรให้ความร่วมมือ กิจกรรมที่ 4 ด้านวินัย แต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามประเพณีนิยม ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 80 ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่กพว.ทราบ เกี่ยวกับวัตถุประสงค์การดำเนินกิจกรรม 2. เจ้าหน้าที่กพว.รับทราบ ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ เจ้าหน้าที่กพว.อย่างน้อยร้อยละ 80 ของบุคลากรทั้งหมด แต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามประเพณีนิยม เชิงคุณภาพ เจ้าหน้าที่กพว.มีวินัยในการแต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามประเพณีนิยม ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข 1. บุคลากรในหน่วยงานบางราย ไม่ทราบข้อมูลวัตถุประสงค์ของกิจกรรมที่ชัดเจน แนวทางแก้ไขคือ เลขาแจ้งเวียนกำหนดวันและเวลา ในการเริ่มดำเนินกิจกรรม กิจกรรมที่ 5 ด้านกตัญญู สนับสนุนการใส่เสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อแสดงความกตัญญูจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ 100 ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ชี้แจงให้เจ้าหน้าที่กพว.ทราบเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการดำเนินกิจกรรม 2. เจ้าหน้าที่กพว.รับทราบ ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ เจ้าหน้าที่กพว.เข้าร่วมกิจกรรมใส่เสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาทุกวันจันทร์ คิดเป็นร้อยละ 100 เชิงคุณภาพ เจ้าหน้าที่กพว.มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน และส่งเสริมการแสดงถึงความกตัญญู ปัญหาอุปสรรคและแนวทางแก้ไข 1. บุคลากรในหน่วยงานบางราย ไม่ทราบข้อมูลวัตถุประสงค์กิจกรรมที่ชัดเจน แนวทางแก้ไขคือ กำหนดวันเวลาเริ่มกิจกรรมให้ชัดเจน จากผลการดำเนินงานตามแผนส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมของกองส่งเสริมการพาณิชยนาวี ประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้ง 5 กิจกรรม มีผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ 89 ขอบคุณครับ